สบายดี FC ทุกคน สบายดีเพื่อนๆ มาเบิ่งหมอกในยามเช้าพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหมอกเมืองเหนือนี่เนาะ หมอกท่าแขกอันนี้ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน หมอก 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 อันนี้บันยากาศในยามเช้าเนาะ 6 โมงเຄິ່งแล้วพี่น้อง หมอกกัวอยู่ 6 โมงเຄິ່งแล้ว มาเบิ่งนำกัน หมอก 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 หมอกมืด หมอกมน มาเบิ่งนำกันพี่น้องป้องปาย หมอกกัวในยามเช้า 6 โมงกว่าแล้ว มาเบิ่งบันยากาศยามเช้า ฝนผอยตามเบิ่งเนาะ ฝนผอยพี่น้อง อย่าคืออยู่ซำเหนือเลย น้ำหมอกมืดปกคลุม อันนี้บันยากาศในยามเช้าเด้อ บันยากาศในยามเช้าพี่น้องป้องปาย พี่น้อง บ้านน้อยทีเค ว่าน้ำหมอกบ่เห็นหุ่งบ่เห็นหน มืดมนเลยเนาะ แนมไปทางใดก็เห็นพอมัวๆ นี่ตอนเช้า ตอนเช้า บ้านของน้อยทีเคเองในตอนเช้า น้ำหมอกปกคลุมเลยพี่น้อง น้ำในหลังคาจนหยาดปับๆ น้ำในหลังคาจนหยาดปับๆ ปับๆ ลงปานฝน ปานฝน มืดครึ้มเลย อันนี้แม่นหมอกเนาะ หมอก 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 หมอกตก คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง ปานฝนตก มาเบิ่งบันยากาศยามเช้าในเขตทาง น้ำหมอกปกคลุม อันนี้แม่นทางอยู่ด้านเหนือ เส้นทางอยู่ด้านเหนือ น้ำหมอกปกคลุมพี่น้อง อันนี้แม่นเส้นทางด้านใต้ ตัวนี้เส้นทางแวะเข้าบ้านเฮือนน้อย เห็นแสงไฟเลยเห็น แสงไฟแม่นเฮือนของน้อยทีเค ออกมานี่ด้านใต้ หนทางที่ไป เส้นทางเลขที่ 13 เหนือ 43 ใต้เนาะ ขอโทษ เส้นทางเลขที่ 13 ใต้เนาะ ตัวนี้น้ำหมอกปกคลุมขนาดพี่น้อง มืดมนเนาะ บันยากาศยามเช้าสดชื่นขนาดเลย บันยากาศในยามเช้า อันนี้บันยากาดยามเช้าของมื้อวันศุกร์ ว้าว อากาศเย็น อากาศหนาวคือกันกับอยู่วังเวียงเลยพี่น้อง คือกันกับอยู่วังเวียงเลย คือกันกับอยู่วังเวียงเลยเนาะ อันนี้แม่นด้านเหนือทางเลกທີ 13 ใต้ ทางเลกທີ 13 ใต้ ดินแดงๆ นั้นแม่นບ່ອນລົດຈຸເພິ່นเฮ็ดหนทางเนาะ เพิ่นจอดไว้อยู่ แต่หนทางนี่แล้วแล้วเนาะ อันนี้บรรยากาศในยามเช้าๆ 6 โมงครึ่งเด้อพี่น้อง 6 โมงครึ่ง มาเบิ่งนำกันบรรยากาศในยามเช้า อันนี้ต้นหน้าบ้านของน้อย TK เนาะ สิพาให้เบิ่งเนาะ อันนี้ด้านใต้ของเส้นทางเลขที่ 13 ใต้ พี่น้อง นี่มาเบิ่งนำกัน น้ำหมอกปกคลุม ปานฝนตก พี่น้อง คนอยู่ไกลๆ ยังบ่อยากจื่อ คนอยู่ไกลๆ ยังบ่อยากจื่อเลยเนาะ ได้ยินเสียงถั่งโป่งบ่ 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งเนาะ 6 โมงครึ่ง อันนี้มันคือมืดตื้อๆ แท้ น้อยว่าสิไปใส่บาตรเนาะ พระโตโนว่าสิมาใส่บาตร ว่าสิไปใส่บาตร ยังบ่เห็นหนทาง มืดแท้ๆ นี่เบิ่งแน่พี่น้องเนาะ เส้นทางเลข 13 เบื้องใต้เนาะ เส้นใต้ อยู่ต่อหน้าบ้านของน้อย TK อันนี้แม่นเส้นทางเข้าบ้านน้อย TK สิให้มาเบิ่งนี่เนาะ ออกจากบ้านมานี่แสงไฟแจ้งๆ นั่นแม่นบ้านของน้อย TK เด้อ แสงไฟแจ้งๆ ออกมานี่ก็มาเส้นทางเลขที่ 13 ไปใต้เนาะ ไปใต้ ไปใต้ ด้านใต้พี่น้อง อันนี้ด้านเหนือ ด้านเหนือ ไฟรถจนใต้ตาเนาะ มันมืด เข้ามาแล้ว คลิปนี้น้อยขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้อย TK แหน่เด้อ บ๊ายบาย